เริ่มต้นมื้อนี้ด้วยข่าวสุดสลดชายวัย 80 ปี เข็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างติดรางรถไฟถูกรถไฟชนร่างต่อหน้าลูกสาว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวาน 5 กันยายน 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สีคิ้วได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถไฟชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างมีผู้เสียชีวิตครับที่บริเวณบ้านสะพานดำนะครับหมู่ 8 ตำบลสีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาจึงได้ฟ้าวไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับพรหมถ้ำสีคิ้วที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างนะครับสภาพพังเสียหายยับเยินหลังถูกรถไฟด่วนขบวนที่ 71 กรุงเทพนะครับอุบลราชธานีพุ่งส้นยางแห้งข้างกันพ่อศพผู้เสียชีวิตทราบชื่อก็คือนายบวนนะผึงสูงเนินอายุ 80 ปีสภาพร่างกายถูกแรงกระแทกจนว่า ขาดเป็นสองท่อนนะเศษชิ้นส่วนกระจัดกระจายเกลื่อนนะพื้นที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้เก็บกู้ร่างก่อนจะนำส่งโรงพยาบาลสีคิ้วเพื่อทำการชันสูตรจากการสอบถามลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะครับได้บอกให้ฟังว่าตนได้ขับรถจักรยานยนต์นำหน้าพ่อเพื่อที่จะไปขายของที่ตลาดส่วนพ่อขับรถพ่วงข้างตามหลังมาเมื่อถึงจุดตัดของรถไฟรถพ่วงข้างเกิดติดคารางนะครับพ่อจึงลงไปซอยเข็นแต่ก็เนื่องจากอายุหลายแล้วครับหูตาบ่ค่อยดีทำให้บ่เห็นนะครับขบวนรถไฟที่กำลังแล่นมาเพิ่นบ่เปิดบูดติเหรอโดยความเร็วแล้วก็ถือรถไฟชนเข่ายางจังนะครับกลางลำเลยนะครับร่างกระเด็น ดับต่อหน้าต่อตาลูกนะครับตนรู้สึกเสียใจขนาดนะฮะในบ่คิดว่าจะเกิดเหตุสลดแบบนี้ขึ้นเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้บันทึกที่เกิดเหตุ แล้วก็สอบปากคำพยานนะครับพร้อมกับประสานญาติให้รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เพิ่นสูญเสียนำกันแล้วกันเด้อพี่น้องครับนี่ล่ะ โอ้ยนะอีกจักข่าวหนึ่งกันนะครับนี่ก็รวบสาวใหญ่ใหญ่ปันไดน้อนี่เปิดคาราโอเกะบังหน้าเบื้องหลังส่งเด็กค้าประเวณีพนะนะครับเป็นหม่องนัดกินสมกินแสวของผู้มักรสเปรี้ยว <laughs> รวบสาวใหญ่เปิดร้านคาราโอเกะนะครับเบื้องบังหน้าเบื้องหลังเป็นเอเจนต์ส่งเด็กค้าประเวณีนะครับเห็นว่าถูกต้องก็สิต้องถูกจับละครับพี่น้องเอ๋ย5 กันยายน 2568 เมื่อวานนี้ครับตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า CIB โดยกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์บคป.จับกลุ่มนางสาวศิรดาหรือว่าเจนกนะเจนกนะเจ้าของและผู้ดูแล นะร้านชบาแก้วคาราโอเกะนะครับซึ่งก็สามารถจับกุมได้ที่บริเวณบ้านที่เป็นร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนหรือว่าชป.1กองกำกับการ3บก.ปคม.ทราบว่ามีการลักลอบให้เด็กน้อยอายุต่ำกว่า18ปีครับทำงานในร้านคาราโอเกะนั่งเด้งดังกล่าวต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ3บก.ปคม.จึงได้ร่วมกันวางแผนจับกลุ่มกับนางสาวศิรดาซึ่งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดอำพรางก็ได้ลงพื้นที่คาราโอเกะครับโดยได้ทำการลงบันทึกประจำวันหมายเลขธนบัตรรัฐบาลที่จะใส่ในการล่อซื้อนะครับบริการทางเพศไว้ก่อนบันทึกไว้เลยมันจะไปไทยเอกสารไว้เมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดอำพรางก็ได้สั่งอาหารเครื่องดื่มมานั่งเคียงโซกันอยู่ข้าวหนึ่งเนี่ยดื่มกินกันซึ่งในมือนี่พ่อว่ามีพนักงานหญิงในร้านมีอายุ18ปีจำนวนหนึ่งคนก็คือนางสาวแครอทนามสมมุติแล้วซื้อเป็นผลไม้เด้แครอทนะเป็นผักหรือผลไม้ผักเนาะ <laughs> แครอทเป็นผักพี่น้องครับอายุ17ปีพร้อมแด่ จากนั้นก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดอำพรางก็ได้นั่งดื่มกับนางสาวแครอทและนางสาวศิรดาเนี่ยล่ะเป็นเจ้าของและผู้ดูแลร้านคาราโอเกะได้เสนอขายบริการทางเพศคือนางสาวแครอทให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดอำพรางเข้าแก็บสลบาทที่นี่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดอำพรางก็ได้ตกลงซื้อขายบริการทางเพศแล้วนะครับโดยคิดค่าตัว 1,800 บาทนะซึ่งเด็กจะได้ 1,500 ครับนะเจแล้วสิหักค่าหัวคิวไป300นะครับเมื่อได้เงินเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดอำพรางก็ได้พาเด็กน้อยนางสาวแครอทนี่แหละครับนามสมมุติ ออกไปที่โรงแรมซึ่งก็ก่อนออกจากร้านนางสาวศิรดาผู้เห็นเหตุการณ์นั้นอยู่ตลอดเวลาเมื่อได้เข้าไปในห้องของโรงแรมแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดอำพรางจึงได้ส่งสัญญาณให้กับเจ้าหน้าที่ชุดซอยเหลือเหยื่อเข้าซอยเหลือนางสาวแครอทนะครับจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมอีกชุดหนึ่งจะได้ทำการจับกุมนางสาวศิรดาได้แจ้งข้อกล่าวหาข้างต้นนะครับแจ้งสิทธิตามกฎหมายและก็ นำโตส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการ3บก.ปคม.เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปหลังจากจับกุมเจนกเจ้าของร้านดังกล่าว โดยที่เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มนะครับยังได้ขยายผลซอยเหลือเหยื่อเด็กอายุต่ำกว่า18ปีที่เคยทำงานที่ร้านชบาแก้วคาราโอเกะของนางสาวศิรดานี่และถูกเจนกเสนอขายบริการทางเพศมาแล้วได้อีกหลายรายนำกันแสดงว่าเพิ่นบ่ได้เพิ่งเฮ็ดวันต่อไปเพิ่นอาจสิมีอาชีพทางนี้แต่ว่าเพิ่งจับได้เนาะพี่น้องเนาะโอ้จังใดกันแนวใดมันผิดกฎหมายมันก็สิเป็นจังซี่แหละพี่น้องครับมันก็ อาจจะเฮ็ดให้เฮานี่ล่ะนะครับหนึ่งเสียเวลาทำมาหากินสองเสียชื่อเสียงพร้อมเด้เสียหน้าเสียตาบอกง่ายๆนะครับไปเบิ่งอีกจักข่าวพี่น้องครับเนี่ยรวบแก๊งหลอกตุ๋นเหยื่อข้าราชการคู่เกษียณสูญเงินกว่า 1.9 ล้านบาท วันที่ 5 กันยายน 2568 นะครับตำรวจสอบสวนกลาง CIB โดยกองบังคับการปราบปรามบกป.จับกุมนายสุรัตน์ซึ่งก็สามารถจับกุมได้ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารตำบลขุนกระทิงอำเภอเมืองชุมพรสืบเนื่องมาจากผู้เสียหายเป็นข้าราชการครูเกษียณอายุราชการแล้วมีกลุ่มคนร้ายมาหลอกล่อหลอกว่าจะได้เงินเกษียณอายุราชการโดยให้ผู้เสียหายติดต่อไปที่เขตพื้นที่การศึกษาทุ่งสงผู้เสียหายหลงเชื่อครับได้ทำการติดต่อกลับกลุ่มคนร้ายดังกล่าวและปฏิบัติตามวิธีการที่คนร้ายแนะนำลักษณะเป็น call center ครับจนสุดท้ายให้ได้สแกน QR Code โอนเงินไปให้กับคนร้ายสูญเงินไปกว่า 1,900,000 บาทและจากนั้น ผู้เสียหายจึงร้องทุกข์ให้กับพนักงานสอบสวนสภ.ทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราชครับเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปต่อมาจากการสอบสวนทราบว่าผู้ต้องหาเป็นบัญชีม้าในกลุ่มแถวที่ 4นำมาสู่การขออนุมัติต่อศาลออกหมายจับนะครับในคดีนี้ก่อนทำการจับกุมเจ้าพนักงานตำรวจชุดจับกุมก็ได้ทำการสืบสวนจนทราบว่านายสุรัตน์นะครับได้ปรากฏตัวอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารตำบลขุนกระทิงอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมก็จึงได้รายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทราบอุบัติเหตุรายวันเกิดขึ้นแบบนะแต่ละมือบ่เว้นแต่ละวันเดี๋ยวเรื่องนั้นเรื่องนี้พี่น้องครับนะฮะเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับนี่ก็หน้าที่รถเก๋งยางแตกครับเพราะว่าตกหลุมถนนนะฮะนี่ขี่รถไกลๆทางไกลหรือว่าไปหันมานี่ระมัดระวังเด้อขันว่าเฮาบ่ชินถนนจะขับเร็วครับพี่น้องครับขันแม่นในซอยเฮาหรือว่าถนนที่เฮาผ่านคู่มือเฮารู้ว่าหลุมมันอยู่หม่องใดแต่ว่าขันไปต่างจังหวัดแล้วเลย ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับมีชาวบ้านร้องเรียนว่ามีหลุมอยู่กลางถนนนะครับชาวบ้านก็สงสัยเนาะนี่มันนั่นมันโลกเด้เนาะบ่แม่นดวงจันทร์เพราะสิได้มีหลุมมีบ่อความหมายว่านะครับมีรถตกไปหลายคันละยางแตกพร้อมนี่ตกไปย่ำใดยางแตกย่ำนั่นทีมข่าวก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเบิ่งว่าแม่นอีหลีบ่คือจังเขาเจ้าร้องเรียนบ่จังหวะที่รถเก๋งขับมาตกหลุมพอดีพอดีพี่น้องครับสแมนค่ะนะทำมาแสดงให้เบิ่ง <laughs> สวรรค์เปิดตาให้เบิ่ง มีภาพที่ผู้สื่อข่าวถ่ายเอาไว้ได้พอดีนะเป็นหน้าที่ที่รถเก๋งขับมาบนถนนตกหลุมปุ๊บะเนืองครับยางจังนะครับจนว่ายางหนานะด้านฝั่งซ้ายเนี่ยแตกปุ๊จนต้องจอดรถเปลี่ยนยางใหม่เกิดเหตุช่วงลงสะพานคล่องถนนเทพรัตนาหมู่ 12ตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับถนนกับสมัยบ่แมนสมัยบ่ไหวหนาครับซะหัวนักข่าวมา <laughs> จังได้มาตกให้แตกพอดีนี่แม่นะครับเหตุการณ์นี้ทีมข่าวกำลังลงพื้นที่ถ่ายภาพหลุมอันตรายกำลังเฮ็ดสกูปอยู่ครับหลังมีการร้องเรียนว่ามีรถยนต์ตกหลุมยางแตกไปแล้วนะครับถึง6คันเพิ่นว่าจังสั้นซึ่งก่อนจะบันทึกช่วงที่รถเก๋งคันดังกล่าวตกหลุมเพิ่มอีก1คันแล้วก็จากนั้นครับทีมข่าวก็ได้ประสานหมวดการทางบางปะกงเร่งมาซ่อมแซมแน่อย่าให้เห็นอีกเถอะนะฮะ มาซ่อมแซมเห็นว่าเป็นข่าวเนี่ยคันเสนอข่าวไปเนี่ยว้ายคนที่ ปล่อยเจ้าเนี่ยจนทำให้มีหลุมขนาดใหญ่เกิดขึ้นครับเมื่อกนำมาเตือนภัยให้กับประชาชนนะครับผู้ใดที่ผ่านถนนสัญจรเส้นนี้ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังอย่าขับเร็วครับยางแตกยางหัวควบคุมรถบ่อยู่นะครับโชคดีที่เสียแต่ยางเนี่ยคันโชคบ่ดีก็ว่าชีวิตนะครับแล้วก็อวัยวะเนี่ยบ่ไหวเด้เกิดอุบัติเหตุยามใดบ่มีได้กำไรยักเทียมีแต่ขาดทุนพี่น้อง <laughs> ผู้บ่เคยเจอบ่มีทางฮู้ดอก